ดีสิริ รดน้ำบ้านสวน
โอเค เรียบร้อย
สั่งงาน
สวัสดีครับวันนี้เกษตรช่างเหลิมจะพามาชม L สามร้อย นะครับในกิจกรรมของเกษตรวันนี้เรามาตัดหญ้า ที่บ้านพ่อโต้งนะครับไปให้งัวนะครับให้งัวได้ สามสี่ กระสอบนะครับ วันนี้นะครับเราใช้รถคันนี้ในการมาดำเนินการเกี่ยวกับระบบน้ำให้พ่อโต้งนะครับ มีระบบน้ำปั่น สปริงเกอร์นะครับหมุนรอบๆนะครับ เราก็ได้วางระบบ ทั้งแปลงนะครับทั้งแปลง ใช้น้ำบาดาลนะครับใช้น้ำบาดาลอย่างเดียวนะครับส่วน L สามร้อย ของเราก็บรรทุกสัมภาระมาในการ ดำเนินงานทุกอย่างนะครับบรรทุกสัมภาระไอ้พวกท่อพวกถังผสมปูนพวกนี้นะครับหลังคาเราก็ใส่ของได้ นะครับในกิจกรรมงานเกษตรของเรานะครับ ไปได้ทุกที่ครับ
คนด้วยหรือเปล่าครับ
คนก็ได้ครับนอนก็ได้ครับบนเรานอนได้นะครับเราเดินทางนอนบนหลังคาเย็นสบายราบรื่นนะครับไม่ต้องห่วงประตูเรามีสี่ด้าน มีสามด้านนะครับด้านด้านทำด้าน ก็บรรทุกได้เต็มพิกัดครับผม ทีนี้ระบบน้ำดูดูข้างในเลยเนาะ ระบบน้ำที่เราติดตั้ง เราติดตั้งปั๊ม สองนิ้วนะครับ สามแรงนะครับแล้วก็ระบบควบคุมปั๊มสามแรงระบบควบคุมเป็นระบบออโต้หมดนะครับสั่งทางโทรศัพท์มือถือนะครับตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติ น้ำเต็มน้ำหมด ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับระบบจะตัดให้นะครับมีน้ำมาถึงจะทำงานนะครับระบบของเราวางไว้เต็มรูปแบบนะครับใช้น้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาล สำหรับรดน้ำต้นไม้ ให้ท่านผอ.โต้งนะครับ แหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำบาดาลซึ่งมีตั้งแต่เดิมนะครับหรือท่านเจาะมานานแล้ว ก็ใช้ปั๊มฮิตาชินะครับปั๊มฮิตาชิ แบบ ดี ที พี สามร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผม อันนี้ระบบตัดต่ออัตโนมัติเวลาน้ำเต็มถังนะครับ น้ำเต็มถังนะครับ ถังอยู่ทางนี้ครับถัง ถังนี้สำหรับถังบาดาลนะครับ เรามีการต่อระบบ เช็คน้ำล้น น้ำหมดนะครับระบบจะตัดอัตโนมัตินะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นปั๊มบ้านปกตินะครับเราไม่ได้ใช้อันนี้เป็นการดีไซน์ของเรานะครับดีไซน์ท่อดีไซน์ต่างๆเพื่อให้เป็นการใช้งานนะครับในระบบ น้ำอัตโนมัตินี้นะครับผม อันนี้ก็ท่อเพิ่มแรงดันนะครับเพิ่มแรงดันนะครับให้ระบบที่จ่ายน้ำไปยังสวน ได้ครบถ้วนแรงดันไปทุกจุดเท่ากันหมดนะครับผม โอเคครับระบบท่อน้ำเราเดินผ่าน พื้นซีเมนต์นะครับพื้นเราขุดพื้นซีเมนต์ใหม่นะครับขุดขุดพื้นใหม่เพื่อวางท่อใหม่ วางท่อใหม่นะครับเดินไปรอบนู่นเลย รอบทุกจุดเลยนะครับรอบบ้าน
ทำไมสปริงเกอร์วางถี่
รอบบ้าน สสปริงเกอร์วางถี่นี่มันเป็นจุดประสงค์ของเจ้าของครับเจ้าของที่นะครับพอต้องอยากได้ที่ใกล้ๆคือเราสามารถปรับไปจุดไหนก็ได้เว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรคพอเราวาง ช่องเว้นวรรคไว้ให้มีวาล์วเปิดปิดสามารถหลีอันไหนแรงอันไหนเบาได้นะครับผม ก็ทำให้เกิดการลดน้ำได้พอเพียงนะครับผม ก็ขออนุญาตจบรายงานแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
จะเสร็จแล้วครับ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ยับ บ๊ายบาย
หวัดดีสิริ รดน้ำบ้านสวน
โอเค เรียบร้อย
อันนี้ไม่หมุน <chuckles>
เนี่ยจะจะจะตั้งอย่างเงี้ยสำหรับ สำหรับเอ่อ
ครับ
บางตัวบางตัวที่เรายังไม่มีต้องการให้รถตรงๆ
ครับ
จะได้ไม่เสียน้ำทิ้ง
ครับ โอเคครับ เรียบร้อย ฝั่งนี้เราลดเราลดวาล์วไว้